ไปพาไปดูนะครับครอบครัวสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวสระบุรีครับก็แห่โลงศพมาเลยครับร้องขอความเป็นธรรม
อืม ครับ
บอกว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยเอรักษาลูกเขาแบบไม่ทันท่วงทีหรือไม่ตอนแรกบอกว่าปอดรั่วแต่พอรักษาไปรักษามาเนี่ยเขาก็ไม่แน่ใจว่าโรงพยาบาลรักษาถูกโรคหรือเปล่าก่อนหน้านี้ลูกสาวเป็นคนสุขภาพแข็งแรงนะครับอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบว่าเกิดจากความผิดพลาดของโรงพยาบาลหรือไม่ไปฟังดูครับ
อืม
คือบอกว่า แม่จะไม่ไปไหน ก็คือจะรอเขาอะ จะอยู่รอเขาจนกว่าเขาจะออกจากห้องผ่า คือบอกให้เขาสู้ มาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยหนูต้องหายลูก แม่จะรอ ก็คืออันเนี้ยเราพูด ลูกอะสู้แล้วเราก็หอมหน้าผากเขาไปหนึ่งที แล้วก็ เขาก็ใช่แล้วเขาก็เข็นไป
นี่คือคุณแม่ครับชื่อว่านางปุ๋ยชาวสระบุรีให้สัมภาษณ์กับ พี พี ที วี ทั้งน้ำตาเลยครับหลังจากสูญเสียลูกสาวก็คือนางสาวเมย์ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเข้ารักษาอาการปอดลมรั่วที่ข้างซ้ายที่โรงพยาบาลในสระบุรีลูกสาวก็เสียชีวิตขณะเข้ารับการผ่าตัดแต่ตอนนี้เนี่ยผ่านไปกว่า สี่ เดือนแล้วทีมแพทย์ยังไม่ได้ชี้แจงหรือว่าอธิบายสาเหตุการตายของลูกสาวเลยบอกแค่ว่าหัวใจเต้นช้ารุนแรง ซึ่งทางครอบครัวทวงถามโรงพยาบาลและแพทย์ที่รักษาก็ตอบเหมือนเดิมว่าหัวใจเต้นช้ารุนแรง ครอบครัวติดใจสาเหตุการตายครับและเชื่อว่าแพทย์เจ้าของไข้อาจจะมีส่วนทำลูกสาวตายเพราะลูกสาวไปรักษาอาการปอดลมรั่วแต่แพทย์ระบุสาเหตุการตายว่าหัวใจเต้นช้ารุนแรง เธอมองว่าปอดกับหัวใจเนี่ยไม่เห็นเกี่ยวกันเลย โดยครอบครัวไปขอเจรจากับทางโรงพยาบาลมาแล้วสี่รอบ ฝ่ายกฎหมายของโรงพยาบาลก็ปฏิเสธความรับผิดชอบมาโดยตลอดวันนี้เลยตัดสินใจแบกโลงมาจากสระบุรีมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลขอให้มีการพิสูจน์ศพของลูกสาวอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงครับ
คุณแม่คิดว่าเขาน่าจะประเมินคนไข้ผิด การรักษาก่อนหน้านั้นคุณหมอประเมินไม่ละเอียด เขาตอนที่เข้าโรงพยาบาลวันแรกของจากโรงพยาบาลสระบุรีเข้าโรงพยาบาลวันแรกอะตอนแรกแม่ก็โวยวายว่าทำไมไม่เอาน้องเข้าผ่าเลย ในเมื่อนอนอยู่โรงพยาบาลพระบาทตั้งสิบสามวันแล้วอาการก็ประมาณนี้ แล้วทำไมไม่นัดผ่าเลย คุณเขาบอกว่าเขาต้องมาศึกษาอาการน้องอีกก่อนอีกห้าวัน ก็คือต้องมาดูอาการเหมือนว่าคุณหมอแต่ละคนการรักษาไม่เหมือนกัน ต้องมาเตรียมห้องผ่าตัด ต้อง ความพร้อมของคุณหมออะไรต่ออะไรคือการเตรียมของเขาแหละ คือเราก็โอเคเราเข้าใจ เข้าใจเราก็เออปล่อย ก็คือปล่อยห้าวันพอนัดผ่าตัดก็น้องก็เสียไง
คือหาที่หนึ่งตั้งสิบกว่าวันแล้วแล้วทำไมมาอีกที่หนึ่งยังต้องรออีกตั้งห้าวันนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าคุณแม่เขายังตะขิดตะขวงใจเป็นอย่างมาก ทั้งนี้โลงศพที่คุณแม่เขานำมาเนี่ยนำมาเป็นสัญลักษณ์นะครับไม่ได้มีศพมาด้วยจริงๆนางสาวเมย์เนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมแต่พอไม่มีคำตอบที่ชัดเจนก็เลยทำพิธีเผาหลอกไปก่อนตัดสินใจเก็บศพนางสาวเมย์เอาไว้จนกว่าจะได้รู้ความจริงจากโรงพยาบาล และเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมครับครอบครัวนำศพไปชันสูตรที่ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีผลปรากฏว่าหัวใจของนางสาวเมย์ปกติ
อืม
ร่างกายปกติแต่มีรอยเย็บบริเวณปอด ครอบครัวจึงนำผลชันสูตรไปให้แพทย์เจ้าของไข้ดูแพทย์ก็ตอบมาว่าสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะลิ่มเลือดอุดตันเลยทำให้น้องหัวใจหยุดเต้น ส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับงานศพทางโรงพยาบาลบอกจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายและให้นำหลักฐานการใช้จ่ายส่งให้โรงพยาบาลแต่จนถึงวันนี้ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาแม้แต่บาทเดียว แม่ของน้องนะครับบอกว่าช่วงเดือนมิถุนายนลูกเริ่มมีอาการหายใจเหนื่อยจึงไปรักษาที่คลินิกที่สระบุรีอาการไม่ดีขึ้นไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลที่อำเภอพระพุทธบาท นอนอยู่ถึงสิบสามวันฮะอาการไม่ดีขึ้นแพทย์ให้ทำ ที ซี สแกนพบว่าปอดข้างซ้ายมีแผลขนาดสี่เซนติเมตร โรงพยาบาลก็เลยส่งตัวต่อไปที่ตัวเมืองจังหวัดสระบุรีแพทย์ให้นอนรอดูอาการห้าวัน จนกระทั่งเช้าสามสิบเอ็ดกรกฎาคมลูกสาวเข้ารับการผ่าตัด กระทั่งสายวันเดียวกันแพทย์บอกว่าลูกสาวตายแล้วเสียชีวิตแล้ว
อืม
ครอบครัวทำอะไรไม่ถูกช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะก่อนที่ลูกสาวจะผ่าตัดแพทย์แจ้งว่าประมาณ สามถึงสี่ วันก็กลับได้และไม่ได้แจ้งว่าจะมีความเสี่ยงอะไรบ้างหากเข้ารับการผ่าตัด
อืม ครับ อืม
หลังเกิดเหตุแพทย์ที่รักษาก็เงียบไม่พูดไม่อธิบายอะไรเลยสอบถามทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้รับคำตอบ
คือแม่เขาบอกงี้นะว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวเป็นคนแข็งแรงมากนะ
อืม ครับ
ลูกเนี่ยเป็นดาวคณะที่มหาวิทยาลัยอนาคตไกล มีความสามารถมากมาย เรียนก็ใกล้จะจบแล้ว หลังครอบครัวไม่มีความคืบหน้าอะไรจากทางโรงพยาบาลเนี่ยก็เลยตัดสินใจครับ ไปขอความช่วยเหลือจากทางมูลนิธิดาวเหนือ
อืม
ซึ่งทางด้านของประธานมูลนิธิก็คือมาดามส้มหรือว่านางสาวพิมพ์ไหมทองศักดิพัฒโพธินเนี่ยก็เลยพาผู้เสียหายมาร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำให้ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกนะครับเป็นตัวแทนรับหนังสือก็คือคุณธนกฤษจิตอารีรัตน์เนี่ยบอกว่าหลังจากนี้ก็จะประสานต่อไปที่แพทยสภา เพื่อให้ทางแพทยสภาประสานต่อไปที่โรงพยาบาลต้นเรื่อง
อืม
ให้โรงพยาบาลเนี่ยจะได้ชี้แจงว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับแล้วถ้าหากทางครอบครัวยังไม่เชื่อผลการชันสูตรจากทางโรงพยาบาล หลังจากนั้นครับศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของทางรัฐบาลก็จะได้ประสานต่อไปยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมเพื่อทำการพิสูจน์ศพใหม่อีกรอบหนึ่งอันนี้สามารถทำได้นะฮะท่านธนกฤษบอกว่าก็ถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลชี้แจงไม่เคลียร์หรือยังคาใจ
อืม
ก็ว่ากันต่อที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ครับ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย